กรรมฐาน 5 ที่อุปัชฌาย์มอบให้ พระผู้บวชใหม่ในวันที่บวช เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ ผมขนเล็บ ฟัน หนัง มีความหมายอย่างไร แล้วนำมาใช้ ประโยชน์ ต่อการบวช อย่างไรนะครับ <coughs> ก่อนอื่น ได้ทบทวนความ รู้ความเข้าใจในวันที่บวชก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกของการบวชก็คือการขอขมา ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ จากนั้นก็ นำผ้าไตรมามอบแก่พระอุปัชฌาย์ ในขั้นตอนการมอบผ้าไตรแก่พระอุปัชฌาย์จะต้องกล่าว ข้อความที่มีความหมายว่า ขอท่าน ได้โปรดอนุเคราะห์ รับผ้ากาสาวพัสตร์นี้ ให้กระผมบวช เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทั้งปวงด้วยเทอญ นะครับ กล่าวแบบนี้3ครั้ง แล้วก็มอบ ผ้าไตรให้กับ อุปัชฌาย์นะครับ จากนั้นก็กล่าวซ้ำอีก3ครั้งว่า ขอท่านได้โปรดอนุเคราะห์ ให้ผ้ากาสาวะนี้ ให้กระผมได้บวช เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทั้งปวงด้วยเทอญ กล่าวครั้งแรกคือขอให้ท่านรับผ้าไตร กล่าวครั้งที่สองคือขอให้ท่านให้ผ้าไตร กับเราเพื่อจะได้บวชนะครับ แต่แก่นสำคัญที่สุดของการขอบวชก็คือ การขอให้ท่านได้โปรดอนุเคราะห์การบวชในครั้งนี้ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทั้งปวงนะครับ เพราะฉะนั้นในการบวชไม่มีความหมายอื่นใดเลย นอกจากเจตนามาศึกษา ทางพ้นทุกข์หรือทาง ที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้ง จากนั้นพระอุปัชฌาย์จะต้องให้กรรมฐาน5ก่อน ก็คือเกสาโลมา นขาทันตาตะโจ แล้วก็กล่าวกลับกันตะโจทันตา นขาโลมาเกสา ท่านอาจจะอธิบายความหมายในเบื้องต้นบ้าง นะครับ เสร็จแล้วก็ ไป ครองจีวรให้เรียบร้อยมาขอศีล10บรรพชาเป็นสามเณรก่อน แล้วไปทำพิธีอุปสมบทต่อเป็นพระภิกษุนะครับ เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือต้องการคุยให้เห็นประโยชน์ของกรรมฐาน 5 ว่า หมายความว่าอย่างไร แล้วเอามาใช้ประโยชน์ในการ ศึกษา ทางพ้นทุกข์หรือทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้ง ได้อย่างไรนะครับ <coughs> พระเจ้าตรัสว่า ละกิเลสได้มากเท่าไหร่ ก็เป็นกุศลได้มากเท่านั้น หมดกิเลสคือนิพพาน นิพพานคือกุศลสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะของพระนิพพานเนี่ย ไม่ใช่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ แต่เป็นคนที่หมดความยึดมั่นถือมั่น ในกิเลสทั้งหมดทั้งปวงว่าเป็นตัวตนของตน แล้วไม่กลับเข้าเป็นทาสของกิเลสอีกต่อไปนะครับ มีคำสอนของครูบาอาจารย์ที่บอกว่า เมื่อเห็นความจริงในรูป เมื่อนั้นเธอจักนิพพาน เกสาโลมา นขา ทันตา ตัจโจ อันนี้คือรูป ที่เราสามารถ เห็นได้ สัมผัสได้ เรียนรู้ได้ และรู้ความจริงของรูปอันนี้ได้นะครับ รูปทั้งหมดทั้งปวงตกอยู่ภายใต้กฎของความเป็นไตรลักษณ์ ความเป็นไตรลักษณ์ประกอบด้วยหนึ่งคืออนิจจัง อนิจจังในภาษาบาลีแปลว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่สองคือทุกขัง ทุกขังคือคงอยู่ไม่ได้ ตั้งอยู่ไม่ได้ เหตุผลก็เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่สามก็คือเป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่สามารถยึดมั่นถือมั่น เอาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ เหตุผลก็เพราะเขาไม่สามารถตั้งอยู่ได้ ไม่สามารถคงอยู่ได้ เหตุผลก็เพราะเขาเป็นอนิจจังคือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อเราเฝ้าดู ผมของเราในความเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เฝ้าดูขนของเราในความเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เล็บฟันแล้วก็หนัง หรือ เราจะเฝ้าดูแค่อันใดอันหนึ่ง เพื่อสุดท้ายเราจะได้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปอันนี้ หรือเราจะเฝ้าดูทั้ง5อันสลับกันไปมาก็ได้ แต่สุดท้ายท้ายที่สุด ของการ เฝ้าดูกรรมฐาน5นี้ก็คือเพื่อให้เห็นความเป็นจริงของรูปว่า รูปทั้งหมดทั้งมวลที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเรานี้ ตกอยู่ภายใต้กฎของความเป็นไตรลักษณ์ คือเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่สามารถคงอยู่ได้ และไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ เมื่อเราเห็นรูปของเราเอง ในความเป็นไตรลักษณ์ นามทั้งหมดคืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรา ก็จะตกอยู่ภายใต้ความเป็นไตรลักษณ์ไปด้วย นะครับ เราก็จะหมดความรู้สึกว่า ร่างกายนี้ ความคิดนี้ จิตใจอันนี้ เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา หมดความรู้สึกถึงความเป็นตัวกูของกู ทั้งในรูปแล้วก็ในนามที่ปรากฏเกิดดับอยู่ตามธรรมชาติ สุขทั้งปวง ทุกข์ทั้งปวง เมื่อสุขเกิดขึ้นทุกข์ก็ดับไป เมื่อทุกข์เกิดขึ้นสุขก็ดับไป แท้ที่จริงแล้วสุขและทุกข์มันก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อเราเห็นความเป็นจริงว่า รูปและนามเป็นไตรลักษณ์ ที่ไม่สามารถเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ สุขและทุกข์ทั้งปวง ก็จะตกอยู่ภายใต้กฎของความเป็นไตรลักษณ์เหมือนกัน คือไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นเอา เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ กิเลสทั้งปวง ก็หมด คุณค่าหมดอิทธิพล ต่อจิตใจของเราโดยสิ้นเชิง ถ้าเราปฏิบัติได้ในแนวทางนี้ จนเราหมดความเป็นตัวกูของกูในทุกสรรพสิ่ง ทั้งรูปทั้งนามในทุกขณะจิตแล้ว เราก็พึงได้อานิสงส์สูงสุดแล้ว จากการขอเข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา เราได้อานิสงส์สูงสุดแล้ว ที่ได้กล่าวคำขอบวชว่า ขอกระผมได้บวช เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทั้งปวง ด้วยเทอญ